จอกัน น้องดูสระ เดี๋ยวนะแป๊บนึง สระในภาษาไทยนะคะจะมีทั้งหมด21รูป32เสียงนะคะ ทีนี้ครูวันนี้เคยบอกแล้วว่าสระ21รูป32เสียงเนี่ยเดี๋ยวเราต้องแบ่งเองนะคะแบ่งเป็นเสียงสั้นกับเสียงยาวนะคะเดี๋ยวจะแบ่งยังไงเดี๋ยวครูวันนี้บอกแต่น้องต้องท่องสระนี้ให้ได้ เข้าใจไหมคะ อ้าวท่องได้หรือยัง
ได้แล้วครับ
ลองท่องดูสิเอาเปิดไมค์ลองท่องให้ครูวันนี้ฟังที่1 2 3พร้อมกันที่สระแรกสระ อะ สระ อาสระ
สระ
อีสระ อื สระ อือสระ อุ สระ อูสระ เอ
ไอ้ก
สระ
สระ
เอสระ แอะ สระ แอสระ
โอ
โอสระ
โอ
โอสระ
อ
อสระ อสระ เอ สระ เออสระ เอีย สระ เอียนะคะสระ เอือ สระ เอือสระ อัว สระ อัว สระ อัมสระ
ไอ
ไอไอไม้อะไรลูก
ไม้
ไม้ม้วนสระ ไอ ไอไม้ ไม้ละลายสระ เอา ใช่ไหมตัว หรือตัว รือตัว ลือตัวลือน้องสังเกตสระอา สระอาหลังตัวรือนะคะมันจะเท่า มันสระอาจะเท่ากับหางของตัวลือนะคะ นักเรียนนะดูที่สระบางทีเขียนในการบ้านมาครูเห็นแล้วสระไม่หางสระอากับตัวไม่เท่ากันนะคะ ทีนี้ท่องได้แล้วนะทีนี้เรามาดูก่อนว่าสระเสียงสั้นกับสระเสียงยาวก็จะแบ่งกันยังไงวันนี้ดูก่อนยังไม่ต้องทำ น้องปิดไมค์ด้วยลูก
ครับ
แบ่งฝั่งมาดูนะ เราแบ่งฝั่ง แบ่งฝั่งแบ่งสระ ค้าง เดี๋ยวแป๊บเดียวมันค้างนะคะ ทีนี้ดูนะเขาจะแบ่งฝั่งแบ่งสระนะคะแบ่งฝั่งแบ่งสระฝั่งนี้เป็นสระเสียงสั้น อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสระเสียงยาวเพราะงั้นสระ21รูป32เสียงเขาจะแบ่งเป็นสระเสียงสั้นกับสระเสียงยาวนะคะ เอาทีนี้มาดูสระลักษณะสระเสียงสั้นเสียงยาวดูนะ ดูสิสระเสียงสั้นจะมีทั้งหมดกี่เสียงคะ18เสียงสระเสียงสั้นจะมีทั้งหมด18เสียงนะคะมีสระอะสระอิสระอึสระอุสระอิสระเอสระโอสระอ นะคะนั่นคือสระเสียงสั้นมาดูสระเสียงยาวเสียงยาวจะมีทั้งหมด14เสียงนะคะเสียงสั้นจะมากกว่าเสียงยาว ทำไม เพราะมันจะมีสระอำสระไอไม้ม้วนสระไอไม้มาลายสระเอาอยู่ด้วยมันจะมากกว่าเสียงยาวนะคะเสียงสั้นจะมี18เสียงเสียงยาวจะมี14เสียงเข้าใจไหมคะทีนี้มาดูเสียงสั้นก่อน ทีนี้เสียงสั้นจะมีทั้งหมด18เสียงนะคะเริ่มด้วยสระอะ สระอีเอาการออกสระน้องสังเกตนะมันจะออกสั้นๆเช่นอะ อะ มันจะออกเสียงสั้น อี อีก็ออกเสียงสั้นนะคะอีก็ออกเสียงสั้น อยู่ที่การออกเสียงนะคะอึ น้องสังเกตอึก็เสียงสั้นนะคะ อุ อุก็สั้นเห็นไหมเอะ ก็สั้นเอะสั้นโอ สั้นนะคะอสั้นเอเห็นไหมสระเอก็สั้นเอีย เอียก็สั้นนะคะมันจะออกเสียงถ้าเป็นสระเสียงสั้นมันจะออกเสียงสั้นๆนะคะทีนี้มาดูเสียงสระมาดูตัวอย่างคำ อันแรก คำว่าใจจอไอใจสระไอ สระไอออกเสียงไอ เนี่ยคือเสียงสั้นนะคะหรือว่าฟอไอไฟออกเสียงสระ ไอเหมือนกันก็คือเสียงสั้นนะคะต่อไปแกะ กอเอะแกะแกะสระเอะออกเสียงเอะนะคะก็เสียงสั้นนะคะ นี่ลอเอเลอะ ก็เสียงอะไรเหมือนกันเสียงสั้นเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเสียงสั้นน้องสังเกตน้องต้องหัดออกเสียงนะเอาดูตัวอย่างคำแรกนะ ก็ เปิดไมค์อ่านพร้อมครูเลยลูกอ้าวจะได้จำได้ อ่านตามนะกออะกะ
กออะ
มออิมิ
มอ อิ
หออึหึ
หอ
อึดออุดุ
ดอ
คอเอะแคะ คอเอะไม่ใช่กอกูเป็นเลกอควายกอเอะกอเอะเกะ กอเอะเกะ
เขาไม่อยากให้ไปถึงขั้นอย่างนั้นไง
คอเอะแคะ
คอ เอะแคะ
กอเอียเอีย
นี่แต่เราก็บอกก่อนว่าสิ่งที่เราให้การไปแบบนี้แบบนี้เนี่ยมันได้ตรงกันไง
ต่อไปลออุลุ
ลออุโล
งออเงาะ
ถ้าอยากจะกินข้าวไปเจอเราไม่มีอะไรถึงคิดหรอกแต่ว่า
อ งะ
จออึเจ
จอ อึ
หออัวหัว
หอ วะ
กออำกำ
กออำ
กอเอาเกา
กอเอา
น้องสังเกตสระที่ผสมกับพยัญชนะมันจะออกเสียงสั้นๆเช่นสระอะ สระอิสระอึสระอุสระเอะนะคะมันจะออกเสียงสั้นๆนะคะเราเวลาเราอยากรู้ว่าเสียงสั้นเสียงยาวเราต้องฝึกออกเสียงนะคะเวลาเราออกเสียงถ้าเสียงยาวเราสามารถลากเสียงได้ยาวได้แต่ถ้าเสียงสั้นเวลาเราลากเสียงเรามีความว่าเรารู้สึกอึดอัดมันจะออกเสียงแค่สั้นๆนั่นเองนะคะนั่นคือสระเสียงสั้นมีทั้งหมด18เสียงนะคะทีนี้มาดูตัวอย่างวันนี้ยังไม่ต้องเขียนก่อนเดี๋ยวเขียนพรุ่งนี้ อ้าวทีนี้แบบฝึกอ่านออกเสียงสระเสียงสั้น อ้าวคำแรกคำว่าอ่านตามครูรัก รักนี่เขาแจกลูกคำมาด้วยนะการแจกลูกคำหนึ่งต้องมีพยัญชนะบวกสระบวกตัวสะกดเราเรียกว่าการแจกลูกคำนะคะเดี๋ยวคาบต่อไปก็สอนอีกนะ การแจกลูกคำก็คือมีพยัญชนะบวกสระบวกตัวสะกดน้องสังเกตคำว่ารัก คำว่ารักพยัญชนะต้นคือรอเรือนะคะแต่เราเติมอห่างให้เพราะว่าเวลาเราอ่านรออรอมันก็ออกเสียงออ่างเหมือนกันนะคะเราเติมออ่างเป็นเพื่อนไว้ รอเรือเป็นพยัญชนะต้นนะคะสระก็คือสระอะนะคะสระอะก็เติมออ่างก่อนที่จะเขียนสระอะแล้วก็กอไก่กอไก่เป็นตัวสะกดนะคะกอไก่และเติมออ่างให้เวลาเราอ่านจะอ่านว่ารออะกอรักเอาเปิดไมค์สะกดตามครูแล้วเดี๋ยวครูให้ปิดไมค์1 2 3รออะกอรัก
รักรอ
คำว่ารักนี่ผสมสระอะนะคะ อะออกเสียงสั้นแสดงว่าสระอะนี่คือสระเสียงสั้นนะคะ ข้อที่หนึ่งเสร็จแล้วนะมาดูข้อที่สอง ดูข้อที่สองนะ คำว่าลม คำว่าลม สะกดตามครูเลยลอโอมอลม
รอ มอลม
ลอเอาอีกครั้งหนึ่งลูกลอโอมอลม
รอ
โอโอมอลมนะคะพยัญชนะต้นคือลอลิงนะคะ พยัญชนะต้นคือลอลิงเราเติมอห่างไพ่ไปนะคะทีนี้คำที่ไม่มีสระเลยครูวันดีเคยบอกแล้วว่ามันจะต้องออกเสียงสระอุนะคะสระโอก็คือสระโอกับสระอะแต่ตรงกลางเราเติมออ่างให้นะคะเป็นโอนะคะตัวสะกดก็คือมอม้าลอมอม้าและเติมออ่างให้เวลาเราสะกดเราสะกดว่าลออุมอลมนะคะเอาลองสะกดให้ฟังดิ1 2 3 1 2 3เปิดไมค์ลูก
เออ รออุมอลมครับ
เก่งมากรอโอมอลมทีนี้สระดูซิข้อที่สองสระอะไรคะ ปอโต้สระอะไรข้อที่สอง
จะ
สระโอปอโต้ออกเสียงที่โอ
ครับ
โอ
โอครับ
โอแสดงว่าสระเสียงอะไรคะสระโอเสียงอะไรลูก
โอ
เสียง สั้นนะคะเสียงสั้นอ้าวต่อไปมาดูข้อที่สาม
สั้นครับ
ข้อที่สามคำว่าหินนะคะหินพยัญชนะต้นคือตัวหอหีบใช่ไหมคะ แล้วตัวต่อไปก็คือสระ สระก็คือสระอีสระอีนะคะตัวต่อไปก็คือสระอีนะคะตัวสะกดคือนอหนูตัวสะกดคือนอหนูเวลาเราอ่านอ้าวเดี๋ยวเปิดไมค์อ่านตามครูนะแล้วอ่านแบบปิดเลยนะ
อี
หออีนอหิน
หออินอหิน
งออีนอหี
เก่งมาก ทีนี้ออกเสียงสระ ออกเสียงสระ อินะคะ ออกเสียงสระอิน้องเราออกเสียงนี่อิ อี อี ทีนี้ชยากรอีสั้นหรือยาว
สั้นครับ
สั้นครับเพราะฉะนั้นคำว่าหินนี่ต้องเป็นสระเสียงสั้นนะคะ มาดูข้อที่สี่ลูกดูไปก่อนเดี๋ยวค่อยมีแบบฝึกหัดให้ทำนะลูกนะ ต่อไปข้อที่สี่คำว่าบึง บึงเปิดไมค์สะกดตามครูบออึงอบึง
บออึงอบึง
บออึงอบึงตัวพยัญชนะต้นคือบอใบไม้ สระคือสระอึนะคะตัวสะกดก็คืององูนะคะเวลาเราสะกดก็บอ อึงอบึงคำว่าบึงนี่สระอะไรคะ ชยากรคำว่าบึงสระ
สระอึครับ
สระอึออกเสียงสิอึ อึ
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 สั้นหรือยาวลูก
สั้นครับ
สั้นครับเพราะงั้นคำว่าบึงนี่ต้องเป็นสระเสียงสั้นนะคะ เอาทีนี้มาดูข้อที่ห้า ข้อที่หน้าคำว่าเห็นอันนี้อ่านว่าเห็นนะคะเอาสะกดตามครูก่อน หอเอะนอเห็น
หอเอะนอเห็นครับ
พยัญชนะต้นคือหอหีบนะคะและเติมอหางให้ต่อไปตามด้วยสระเอะ ตามด้วยสระเอะนะคะสระเอะมีสระเอกับสระอะแต่ตรงกลางเราเติมออ่างให้เพื่อสะดวกนะคะเพื่อสะดวกในการอ่านแล้วก็ตัวสะกดคือนอหนูนะคะคือนอหนูและเติมออ่างให้เวลาเราอ่านสะกดว่าหอ เอะนอเห็นนะคะคำนี้คือสระเอะ เอาใครออกเสียงเอะให้ฟังหน่อยสิเอา อ้ำออกเสียงสระเอะให้ฟังหน่อยสิ เอะ เอะนะคะ เอะนี่คือเสียงสั้นหรือเสียงยาวอ้ำ เสียงสั้นครับเพราะเราออกเสียงสั้นๆเพราะฉะนั้นคำว่าเหี่ยวหอเอะนอเห็นก็คือคำว่าเอะสระเอะก็คือสระเสียงสั้นนั่นเองนะคะต่อไปมาดูข้อ6นะลูก ดูไปก่อนแล้วออกเสียงไปก่อนเอาคำนี้ง่ายเลยสะกดได้ไหม คำนี้สะกดได้ไหม จุก จออุกอจุกนะคะเอาอ่านตามสิจออุกอจุก พยัญชนะต้นคือจอจานนะคะตัวพยัญชนะต้นคือจอจานและเติมออ่างเข้าไปนะคะแล้วสระก็คือสระอุนะคะสระอุแล้วตัวสะกดก็คือกอไก่นะคะเวลาเราแจกอ่านสะกดคำก็คือจออุกอจุกนะคะคำว่าจุกก็คือสระอุสระอุอุนะคะเห็นไหมไม่ควรที่ออกเสียงอุก็คือสระเสียงอะไรนั่นเอง ก็คือสระเสียงสั้นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นคำว่าจุกเป็นสระเสียงสั้นนะคะ เอามาดูข้อที่7ต่อไป ต่อไปอันนี้ง่ายเลย คำว่าแพะ พอแอะแพะ
แพ้
พอแอะแพะแพะมีตัวสะกดไหมลูก คำว่าแพะมีตัวสะกดไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มีครับมีแต่พยัญชนะต้นกับสระเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราแจกลูกคำหรืออ่านสะกดคำเราต้องอ่านว่าพอแอะแพะนะคะออกเสียงสระเอะ เอะน้องว่าสั้นหรือยาว สั้นหรือยาวลูก
สั้นค่ะ
สั้นนะเพราะออกเสียงสั้นๆนะคะ ต่อไป ข้อที่8นะข้อที่8คำว่าคำสะกดคำว่าคำที่เปิดไมค์สะกดให้ครูวันนี้ฟังดิคำ คอ อำคำคำว่าคำที่มีตัวสะกดไหมคะ ไม่มีนะคะมีแต่พยัญชนะต้นก็คือคอควายก็เติมออ่างให้แล้วก็สระอำนะคะออกเสียงที่อำ อำเห็นไหมออกเสียงสั้นๆแสดงว่าสระอำก็คือสระเสียงสั้นนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่9ดูข้อที่9นะ อันนี้อ่านว่าอะไรคะเปิดไมค์อ่านให้ฟังได้ง่ายมากเลยอ่านว่า ออะไร
อไอไอ
อไอไอมีตัวสะกดไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะไม่มีคำว่าไอไม่มีตัวสะกดสระไออะไรนี่นะไม้มาลายหรือไม้ม้วน
เอ้ย
ไม้มลาย
ไม้มาลายนะคะเป็นสระไอไม้มาลายมีแต่พยัญชนะต้นคือออ่างนะคะตามด้วยสระไอนะคะเวลาเราอ่านเราก็ออกเสียงว่าอ ไอ ไอนะคะสระไอออกเสียงสั้นๆก็คือสระเสียงสั้นนั่นเองนะคะต่อไปมาดูข้อที่10ข้อที่10เอาสะกดให้ครูวังดีฟังซิสะกดว่า
เบา บอเอา
บอเอา เบา คำว่าเบามีตัวสะกดไหมลูก
ไม่ต้องมาอะไรไหม
มีไหม ไม่มีนะคะบอเอาบอมีพยัญชนะต้นคือบอใบไม้นะคะตามด้วยสระเอานะคะบอเอาเบาออกเสียงเอา เอาแสดงว่าเป็นสระเสียง สั้นนะคะสระเอานะคะ อ้าวทีนี้เข้าใจสระเสียงสั้นแล้วยังคะ สระเสียงสั้นคือสระที่ออกเสียงสั้นๆนะคะเราเรียกว่าสระเสียง สั้นนะคะเอาเดี๋ยวครูจะย้อนให้น้องสะกดอีกครั้งหนึ่งนะคะจะได้จำได้ก็เดี๋ยวเวลาแจกลูกคำน้องทำไม่ได้เริ่มตั้งแต่ข้อหนึ่งนะคะ น้องเปิดไมค์อ่านพร้อมตามครูเลยค่ะ พร้อมไหมยังคะ
พร้อมแล้วครับ
โอเคเอาตามรัก
และ
รออะกอรัก
รอ อะ
เอาต่อไปข้อที่สองต่อไปคำว่า
ก็อกเสียงเนี่ย รอโอบอ
ลาโอมอลม
ลอโอมอลมนะคะ เดี๋ยวน้องอ่านตามครูก่อนลูกเอาตามครูก่อนนะเดี๋ยวครูจะให้น้องอ่านให้อ่านทีละคนนะเดี๋ยวนะลอโอมอลม
ลา
รอ
โอ
มอลม
โอเคค่ะเอามาดูข้อที่สาม หออินอหิน
เห็น
หออี
หอ อี
นอหิน
นอ หิน
ต่อไปมาดูข้อที่สี่เอาอ่านไว้นะเดี๋ยวครูขอให้อ่านทีละคนนะบออึงอบึง
บอ
บออึงอบึงเอาไปข้อที่ห้า หอเอนอเห็น
หอเอก
หอเอนอเห็น
อ๋อ
เอนอเห็นต่อไปข้อที่หก ต่อไปจออุกอจุก
จอ กอจุ
ต่อไปข้อที่เจ็ด คอแอะแพะ
คอ
พอแอะแพะนะคะต่อไปข้อที่แปด คออำคำ พออำคำข้อที่เก้า อันนี้ง่ายจอไอใจเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อไอไอ
ใจ
อไอไอ ตัวนี้ ข้อที่10บอเอาเบา อเอาเบา ทีนี้จะเริ่มอ่านปิดไมค์ค่ะ เอาข้อแรกเลย เอาสุทัศนีข้อแรกดีกว่าข้อแรกนะ ข้อที่หนึ่งน้องเป็นคนอื่นปิดไมค์ค่ะ น้องสุทัศนีอ่านข้อหนึ่งอ่านว่า
รออะกอรัก
สระอะไรลูก สระ
สระอะ
เสียงใดคะ เสียง
เสียงสั้นค่ะ
โอเคค่ะเก่งมากต่อไปข้อที่สอง ปิดไมค์เลยลูกปิดไมค์ด้วยนะคนอื่นที่ควรนี้ไม่เรียกน้องปิดไมค์ด้วยนะ เอาน้องหมีภู หมีภูอ่านข้อสองสะกดข้อสองให้ฟังดิอ่านว่า
ได้ไหม ไม่เอาพี่เร็ว
ข้อที่สองอ่านว่า คำว่าลมสะกดว่า ไม่ได้ยินเลยลูก รออะไร รอโอมอลมนะคะลอโอมอลมสระอะไรคะน้องหมีภู สระ อะไรลูก สระโอสระโอเสียงสั้นนะคะเอาตบมือตัวเองหน่อยเก่งมากเลย น้องพิชัยลักษณ์ ข้อสามเปิดไมค์ด้วยลูก สะกด
มันมาได้
หออีนอหินสระ สระ เสียงสั้นเก่งมากหมีภูเก่งมาก ฮะ ไม่ใช่พี่ใจรักโทษทีลูก ครูวันนี้เห็นแต่หมีภูไม่เห็นน้องขอโทษนะพี่ใจรักลูกยิ้มหวานหน่อย ดูผิดไป เมื่อกี้เนี่ยเห็นหมีภูเห็นหัวอยู่อ้าวต่อไป น้องชยพล ข้อสี่ลูกสะกดสิ
บอ อุงอบึง
บออึมองอบึงสระ
สระอึครับ
สระอึเสียงอะไรลูก
สั้นครับ
เอาเก่งมากตบมือตัวเองหน่อย โอเคมากต่อไปน้องชยากรข้อที่ห้า
ครับ
ข้อที่ห้าลูก
หอเอะนอหินครับ
หอเอะนอหินสระ
เอะครับ
สระเอเสียงสั้นเสียงยาวคะ
สั้นครับ
เสียงสั้น ทีนี้เห็นหน้าพี่ใจรักชัดแล้วนะเมื่อกี้เห็นหน้าพี่ใจรักเป็นหมีภูที่นี่ เอาต่อไปน้องพวรัน อ่านได้ไหมลูกข้อหกลองเลที่ข้อหกดูสิเร็ว จออะไร
จออุกอจุกค่ะ
จออุกอจุกสระอะไรคะลูก สระ สระ
อุค่ะ
สระอุเสียงอะไรนะคะ เสียง อุเสียง เสียงสั้นนะคะอุเสียงสั้นนะคะ เอาต่อไปน้องทรายไม่เห็นหน้าน้องทรายเลยน้องทรายอยู่ไหม
ครูบอกว่าเขียนจากไหนหน้าไหน
น้องทราย
ป้าไปสีไฟให้หน่อย ไปสีไฟให้หน่อย
น้องทรายขอเสียงหน่อย เอาข้อที่7ใครจะอ่าน น้องชยากรดีกว่าของน้องชยากรลูกข้อที่7ลองชยากรลองอ่านให้คุณวันนี้ฟังที่1 2 3
พอแอะแพะครับ
พอแอะแพะสระอะไรลูก
แอะครับ
สระแอะสั้นหรือยาวคะ
สั้นครับ
สั้นต่อไปข้อที่8นภัส คุณจอยขอเสียงนภัสหน่อยนภัสสะกดข้อที่8ได้ไหมลูกนภัสนภัส อยู่ไหมนภัส ลองสะกดข้อที่8ได้ฟังสิ1 2 3สะกดว่า ได้ไหม
พออำครับ
คออำคำสระอะไรลูก สระอำสระอำเสียงสั้นเสียงยาว
เสียงสั้นครับ
เสียงสั้นครับเก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อย ต่อไปน้องชายเห็นหน้าน้องทรายแล้ว น้องทรายข้อที่9ลูกน้องทรายอ่านข้อ9ควรดีฟังหน่อยสิ ไม่ได้ยินเสียงนะคะเปิดไมค์ยังคะ สงสัยเน็ตค้างโอเคเอาน้องชยากรอ่านข้อ9ที่ลูกน้องชยากร
ครับ ครับ ไอครับ
อไอไอสระอะไรลูก
สั้น ไอครับ
สระ
ไอครับ
ไอสั้นหรือยาวคะ
สั้นครับ
สั้นครับอ้าวทีนี้ข้อที่10น้องพิชัยลักษณ์อีกทีหนึ่งน้องพิชัยลักษณ์อ้าวอ่านที่ลูก
บอเอาเบาครับ
บอเอาเบาสระอะไรลูก
เสียงสั้นครับ
สระเอาเสียงสั้นตบมือให้เกียง